คอไปโดนอะไรมาฮะ ไม่รอยแดง
รอยเหรอ อ๋อ ไม่มีอะไรหรอกซัน เมนุ่นว่าเมนุ่นน่าจะแพ้ครีมที่เพิ่งซื้อมาใหม่อ่ะ ยี่ห้อเนี่ยเมนุ่นไม่เคยใช้เลยนะ พูดแล้วก็คันเลยอ่ะ เออ นี่ซัน ซันรีบไปทำงานได้แล้วนะ เดี๋ยวยิ่งไปสายอ่ะ เดี๋ยวรถมันจะยิ่งติด ไปได้แล้วไปไป
ๆนี่ เดี๋ยว พูดจริงใช่ปะ
เออ ไปได้แล้ว คิดมาก ไปไป โอ๊ย โทรศัพท์ ซันเหรอ ฮัลโหล
ฮัลโหลแม่นุ่น
นี่ซันถึงที่ทำงานแล้วเหรอ
อืมถึงที่ทำงานแล้วเออแม่นุ่นถ้าพี่ทำงานเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะรีบกลับไปนะกินข้าวเย็นด้วย
อืม ได้เลย ไว้เดี๋ยวเจอกันนะ
วันนี้ต้องทำงานอะไรบ้างเนี่ย ดูสิ
ดูทีวีดีกว่า ว้าย ตายแล้ว พระเอกคนใหม่เนี่ย หน้าตาหล่อมากเลยอ่ะอุ๊ยอย่ายิ้มเชียวนะ ยิ้มทีเนี่ย เขาก็ละลายเป็นนะเว้ย มาหาเขาที่บ้านไหมอ่ะ พอดีแฟนไม่อยู่บ้าน อุ๊ยกำลังจะจูบพอดีเลยอ่ะ ฟินน่ะ
เขียนเก็บ ส่ง เฮ้ย อะไรวะ
มีความสุขที่สุดเลย เฮ้ย ตายแล้วเฮ้ยนี่ฉันเผลอกดส่งข้อความไปหาซันเหรอเนี่ย โอ๊ยตายตายตายทำไมจับภาพแบบนี้วะ อย่าเพิ่งอ่านข้อความนะซัน
นี่แอบมีชู้เนี่ย อะไรกัน ยกเลิกเหรอ
โทรมาแล้ว ฮัลโหลซัน
นี่เมื่อกี้คืออะไรฮะ ส่งอะไรมา กะนะ ว่าเล่นชู้ใช่ไหม
ซันคือมันไม่ใช่แบบนั้นเลยนะเว้ยซันฟังเขาก่อนดิ
นี่ไม่ต้องพูดอะไรทั้งนั้นเลย นี่ซันกะไปแล้วที่บอกว่าไปงานวันเกิดเพื่อนเมื่อคืนไม่ได้ไปใช่ไหมไปหาชู้ใช่ไหม และไอ้รอยแดงๆที่คอเนี่ยสรุปเนี่ย ชู้มันเป็นคนทำใช่ไหมฮะ
โอ๊ยซันนี่มันจะไปกันใหญ่แล้วว่ะมันไม่ใช่นะ
เออ แล้วเย็นเนี้ยเคลียร์กัน
ซัน ฮัลโหลซัน ซัน โอ้ยวางหูใส่เฉยเลยอ่ะโอ้ยจะบ้าตาย
เมื่อคืนทำเป็นเถียงไม่ยอมรับความจริงว่าตัวเองมีชู้อะ ได้ แต่วันนี้รู้กัน นึกออกแล้ว เหมือนที่กูคิดจริงๆเลย ไหนบอกว่ามึงไม่มีชู้ยังไม่นุ่น รอบเนี้ย คาตากูเลย มึงเจอกู เป็ดนุ่น มันอยู่ไหนฮะพูดมาเลย
นี่ซันลืมของเหรอ แล้วอะไรอยู่ไหนคืออะไรอ่ะ
เรื่องของบ้าบอเลยที่พูดอยู่เนี่ยกระชู้ไง
ฮะ ชู้
เออเนี่ย
โอ้ย
ก็เมื่อกี้นะ ซันเห็นคาตาเลยว่ามันเนี่ยเดินเข้ามาในบ้าน อย่ามาโกหกนะพูดมาเลยว่ามันอยู่ไหนบอกมา
เดี๋ยวนะซันนี่ซันจะบ้าปะ อยู่ๆอ่ะซันจะมาบอกว่าเมนุ่นพาชูเข้าบ้านเนี่ยนะ
ก็เออดิวะนี่ คิดว่าซันเนี่ยมันโง่หรือไงฮะ อ๋อ นี่ไงหลักฐาน อาบน้ำรอมันเลยใช่ไหมฮะใช่ไหม นัดมันมาใช่ไหมพูดมาเลยว่ามันอยู่ไหน
ซัน
ไหนมันอยู่ไหนฮะ
มันจะมากเกินไปแล้วนะ
ไม่ไม่ต้องพูดเลยเฮ้ยมึงออกมาเลยนะเฮ้ยมึงเป็นชู้เหรออยู่ไหนวะฮะ เจออะไร มึงคิดว่าตัวมึงเนี่ย เล็กได้เหรอฮะ ใช่ไม่ยอมรับใช่ไหมนี่ เฮ้ยมึงมานี่เลยนี่ไงมันนุ่นชู้มึงเนี่ยนี่เลยมานี่เลยนะมึงมานี่นะ นี่ไง ชู้แม่นุ่นนี่ไง
เฮ้ย นี่แกเป็นใครอ่ะแล้วแกเข้ามาในบ้านของฉันได้ยังไง
เฮ้ย เลิกโกหกสักที ยังจะกล้าปฏิเสธเหรอ ชู้อยู่ขนาดเนี้ยฮะ
ซันนี่เมนุ่นไม่รู้จักเขาเลยนะ
เป็ดนุ่น ไม่รู้จักเหรอ แต่มันเดินเข้ามาในบ้านอะ ที่ซันถามจริงนะ ที่ซันให้อะมันยังไม่พอเหรอ ให้ทั้งบ้านให้ทั้งรถให้ที่อยู่ให้เงินใช้อ่ะ ได้ จะเอาแบบนี้ใช่ไหม นี่ เพราะมึงคนเดียวเลยนะ ที่ทำให้เม็ดนุ่นเนี่ยนอกใจกูวันเนี้ยมึง
ใจเย็นก่อนดิ ผมอะ ไม่ใช่ชู้ของเขา
ใจเย็นอีกเหรอนี่มึงยังกล้าปฏิเสธเหรอมึงเดินเข้ามาในบ้านกูขนาดเนี้ยฮะ
พี่เนี่ย ผมไม่ใช่ชู้ของแฟนพี่ จริงๆแล้วอะผมคือขโมย
ฮะ
ขโมยเหรอ
ขโมย
ใช่ครับ นี่ พี่ดูนะ
อะอะไรวะ
เนี่ยของเนี่ยผมขโมยมาจากที่นู่นอะ แล้วก็เนี่ยข้างในเพียบเลย ไอ้ข้างในเนี่ยผมขโมยมาจากบ้านข้างพี่อะแต่ว่าบ้านหลังนั้นอะใหญ่เฉยไม่มีอะไรให้ขโมยเลย
เออ
ส่วน
เออ
คืนครับนี่กระเป๋าของแฟนพี่ผมไม่เอาแล้วก็ได้
ตอนไหนวะ
เออ อะไรวะ
เนี่ย พี่ถึงผมจะเป็นขโมยอ่ะแต่ผมก็เป็นขโมยอย่างมีศักดิ์ศรีนะครับ ผมไม่ขโมยแฟนคนอื่นหรอกครับผมขโมยแต่ของ ผมเป็นขโมยที่มีศีลธรรมอะครับ
เห็นไหมซันว่าเนี่ยมันเป็นขโมยมันไม่ใช่ชู้รักอะไรของเมนุ่นทั้งนั้นน่ะ ถึงแม้ว่า เขาจะหน้าตาหล่อกว่าซันแล้วก็เท่กว่าซัน หุ่นดีกว่าด้วย แต่ว่าเมนุ่นก็รักแค่ซันคนเดียวนะเมนุ่นไม่เคยคิดที่แบบจะหาคนอื่นมาแทนซันได้เลยอะ และอีกอย่างหนึ่งเนี่ยวันหลังอะซันก็หัดถามเมนุ่นก่อนดิ ซันจะได้รู้ว่าอะไรอะมันเป็นอะไรไม่ใช่มาถึงอะก็มาคิดเองเออเองแบบเนี้ยเข้าใจไหม
เออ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 
นี่พี่
ใจ
พี่ครับ พี่ดูสิ แฟนพี่อ่ะรักพี่ขนาดไหน พี่ควรจะดูแลเขาเป็นอย่างดีนะ ต่อไปอ่ะ จะทำอะไรจะมีปัญหากันเนี่ยก็ใช้เหตุผลคุยกันนะอย่าใช้ลมเข้าใจไหมครับ
เออเออโอเคน้อง ขอบใจมากนะ
โอเค งั้นเดี๋ยวพี่ทั้งสองเนี่ยเข้าใจกันแล้วเนี่ยผมขอตัวก่อนนะครับ
เออโอเค เจอน้อง เจอเจอกันน้อง แต่ ไม่นุ่น คือตะเกีย ฉันขอโทษนะที่เข้าใจผิด แต่ เมื่อกี้ ไม่ใช่ชู้
อืม
แต่เป็น ขโมย
ขโมยเหรอเฮ้ยทำไงดีอ่ะเออโทรแจ้งเลยอ่ะเฮ้ยเฮ้ย
เอ้ย โทรแจ้งตำรวจดิเฮ้ย แล้วไปบอกมาเจอกันบ๊ายบายอะไรของมันวะเฮ้ยเฮ้ยมึงหยุดนะเว้ยเฮ้ยมึงจะไปไหนวะ
อย่าสั่นสิ เฮ้ย
เฮ้ย
มารอด้วยสิ